พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย และผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์หลายชนิดเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง เช่น ขวดน้ำดื่ม แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก ถุงพลาสติก กล่องโฟมใส่อาหาร ซึ่งพอลิเมอร์เหล่านี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ หรือใช้เวลาในการย่อยสลายนานมาก นอกจากนี้ยังมีรายงานผลการวิจัยว่า อนุภาคพลาสติกขนาดเล็กที่ได้จากการย่อยสลายพอลิเมอร์ สามารถถ่ายทอดไปตามโซ่อาหาร จนนำเข้าสู่ร่างกายมนุษย์และสัตว์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ขยะพอลิเมอร์จึงเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แนวทางการลดปัญหาจากขยะพลาสติกในปัจจุบัน หนึ่ง การลดการใช้ เช่น การไม่รับถุงพลาสติก การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้แก้วน้ำหรือภาชนะใส่อาหารที่นำมาเอง การลดการใช้อาจทำได้โดยการใช้ซ้ำ เช่น การใช้แก้วน้ำหรือขวดน้ำดื่มซ้ำ การนำยางรถมาทำกระถางต้นไม้หรือรองเท้าแตะ ซึ่งพอลิเมอร์ที่นำมาใช้ซ้ำเหล่านี้ ไม่ได้ผ่านกระบวนการหลอมและแปรรูปการลดการใช้จึงเป็นการลดปัญหาขยะพลาสติกที่ใช้ต้นทุนต่ำและนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมได้ การรีไซเคิลเป็นการแปรรูปวัสดุที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ วิธีนี้ใช้ได้กับพอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติกซึ่งสามารถนำมาหลอมแล้วขึ้นรูปใหม่ได้โดยการมีการคัดแยกชนิดของพลาสติกก่อนนำมาหลอม ดังนั้นจึงมีการกำหนดรหัสที่ระบุชนิดของพลาสติกบนผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ เช่น หนึ่ง พอลิเอทิลีนเทเรฟทาเลต สอง พอลิเอทิลีนความหนาแน่นสูง สาม พอลิไวนิลคลอไรด์ สี่ พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ ห้า พอลิโพรพิลีน หก พอลิสไตรีน เจ็ด ออเทอร์ พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ การใช้พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เช่น พอลิบิวทิลีนอะดิเพตเทเรฟแทเลต พอลิคาโพแลคโทส พอลิแลคติกแอซิด พอลิไฮดรอกซีบิวทิเรต ซึ่งเป็นพอลิเอสเทอร์ที่สายพอลิเมอร์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อย สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสได้ง่าย ทำให้เกิดการย่อยสลายจุลินทรีย์ในธรรมชาติได้เร็วกว่าพอลิเมอร์สังเคราะห์ทั่วไป นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทางธรรมชาติยังอาจใช้พอลิเมอร์ธรรมชาติ เช่น แป้งเซลลูโลส
ปัจจุบันมีการนำพลาสติกชีวภาพมาใช้ประโยชน์หลายด้าน หนึ่ง ด้านการแพทย์ โดยการนำพลาสติกชีวภาพมาผลิตเป็นวัสดุทางการแพทย์ เช่น ผิวหนังเทียม ไหมละลายอุปกรณ์ประเภทสกรู และแผ่นดามกระดูกที่ฝังอยู่ในร่างกายสามารถย่อยสลายเองได้ สอง ด้านบรรจุภัณฑ์เพื่อการบริโภค เช่น สารเคลือบกระดาษสำหรับห่ออาหาร หรือแก้วน้ำชนิดใช้แล้วทิ้ง ถุงสำหรับใส่ของ ถ้วยหรือถาดย่อยสลายได้สำหรับบรรจุอาหารสำเร็จรูปและอาหารจานด่วน ฟิล์มและถุงพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพสำหรับใช้ใส่เศษขยะเศษอาหาร เม็ดโฟมกันกระแทก เป็นต้น สาม ด้านการเกษตร นิยมนำมาผลิตเป็นแผ่นฟิล์มสำหรับคลุมดิน และวัสดุสำหรับการเกษตร เช่น แผ่นฟิล์มป้องกันการเติบโตของวัชพืช และรักษาความชื้นในดิน รวมทั้งถุงหรือกระถางสำหรับเพาะต้นกล้า พลาสติกและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พลาสติกกลายเป็นปัญหามลพิษที่สำคัญเนื่องจากปริมาณการใช้งานที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดขยะพลาสติกในปริมาณที่มากขึ้นตามไปด้วย พลาสติกเป็นสารที่คงทนต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ทำให้การสลายตัวโดยธรรมชาติเกิดขึ้นได้ช้ามาก และพบว่าการย่อยสลายพลาสติกชนิดโพลีเอทิลีนต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปี ขยะพลาสติกอาจส่งผลกระทบต่อการเสื่อมโทรมของคุณภาพดินและการเสื่อมคุณภาพของน้ำ การใช้พลาสติกให้ปลอดภัย การใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกจำเป็นต้องมีความระมัดระวังในการใช้งาน เพื่อลดความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพ เนื่องจากพลาสติกแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น การทนความร้อน การทนต่อสารเคมี ข้อควรระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกสำหรับอาหาร หนึ่ง ไม่ควรนำถุงพลาสติกเย็นมาใส่อาหารร้อน หรือใช้บรรจุอาหารสำหรับนำเข้าเตาไมโครเวฟ สอง ไม่ควรนำถุงพลาสติกชนิดถุงหิ้วมาใช้บรรจุอาหารโดยตรง สาม ไม่ควรใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารร้อน อาหารที่มีน้ำมันและอาหารที่มีแอลกอฮอล์ สี่ ไม่ควรนำภาชนะที่ทำจากเมลามีนมาใช้กับเตาไมโครเวฟ และสัมผัสของร้อนที่อุณหภูมิสูง เนื่องจากอาจทำให้สารฟอร์มาลดีไฮด์ปนเปื้อนสู่อาหารได้ ห้า ไม่ควรใช้ฟิล์มห่ออาหารสัมผัสกับอาหารโดยตรง เนื่องจากที่ความร้อนสูง ฟิล์มอาจละลายติดกับอาหารที่เราจะรับประทานได้